สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ บางครั้งชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้เกิดมามีพร้อมไปหมดทุกอย่าง กว่าแต่ละคนจะประสบความสำเร็จก็ล้วนมีบททดสอบในชีวิตเข้ามาให้พิสูจน์กันครับ ลองมาดู perspective ของพวกเขาเหล่านี้กัน แล้วคุณอาจจะมีกำลังใจในการสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อตัวคุณเองกันครับ ตอนนี้ ตีสองจะ45นะครับ ผมต้องมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนหนึ่งเพราะว่านัดกันเอาไว้เวลานี้ครับ
ประถมเนี่ยนะป.1 ถึงป.4 เนี่ยถือว่าผมเป็นคนเรียนหนังสือ
เก่ง
เก่งนะ
อ้าวแล้วป.5 ป .6
มันไม่มี บ้านผมไม่มีอ่ะบ้านผมมีแค่ป.4 อ่ะแต่ถ้าคุณอยากไปเรียนมากกว่านี้คุณต้องเข้าอำเภอเข้าอำเภอมันง่ายแต่เมื่อไหร่จากนั้นไปเป็นร่วม15 โล
อ๋อ
ตอนที่ผมไปขายไอติมนี่นะมันมีภาพบางภาพที่ผมไม่เคยพูดให้ฟังแคมป์ก่อสร้างก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงผมจอดปุ๊บนี่เขาจะวิ่งมาเป็นพวนเลยนะไอคนไม่มีเงินก็ดูคนมีเงินกินเนี่ยภาพอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ภาพสร้างสรรค์ในชีวิตเราเลยนะมันทำให้เราเศร้า
อืม
แล้วเราก็คิดถึงลูกเราถ้าลูกเราเป็นอย่างเงี้ยอยากกินไอติมแค่แท่งละ2 บาทไม่มีเงินซื้อกินเนี่ยทำให้ผมสู้ ทำให้ผมสู้ไม่เหนื่อย
เขาเรียกติม
ติมมาแล้วครับติมมาแล้วครับ
โอ้คนขายไอติมทำไมหล่อจังเลย
ขอบคุณครับ
ในฐานะหัวอกคนเคยจนด้วยกันเนี่ยนะ
ครับ
ทำไมทุกวันนี้คนไทยยังเป็นคนจนเยอะอยู่กับคนรวย
ผมว่าคนนั้นไม่จริงจังกับชีวิตเองผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งผมเก็ตมากคือหนังสือสมอนี่แหละบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องอ่านต้องทำสิ่งนั้น10,000 ชั่วโมง
แสดงว่าพี่ค้าขายมามากกว่า10,000 ชั่วโมง
น่าจะใช่ <laughs> ก็เอาอายุผมคูณด้วยชั่วโมงเข้าไป
เพราะผมเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยโดยเฉพาะประกันรถยนต์เป็นหลักหน้าที่ผมเป็นตัวกลางระหว่างบริษัทประกันภัยกับลูกค้าผม
ครับ
โดยที่ผมเป็นคนสร้างสมาชิกขึ้นมามีลูกค้า400,000 กว่าราย ตอนเด็กยังจำได้เลยว่าแม้แต่อาหารการกินยังมีปัญหาเลยต้องข้างบ้านกินเหลือเรามาให้ วันหนึ่งเราขับรถชนคนเราจอดรถให้กับยายคนนี้ผ่าน พอผ่านเกาะกลางแล้วก็ลื่นลงมาหลังเข้ามาพิงตรงกระโปรงหน้ายายก็บอกไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่เป็นไรด้วยความสำนึกเราพาเขาไปหาหมอค่ารักษาค่าเอ็กซเรย์มาประมาณพันต้นๆประกันภัยเขาไม่จ่ายเราเพราะสิ่งที่คุณหวังดีคุณก็ต้องจ่ายเอง
เห็นคุณคิงเดินไปเดินมาก็เลยอยากจะเชิญมาคุยด้วยเริ่มมีใจให้กับ คุณศรีกรุงได้ยังไงครับ
เขาก็เป็นคนดี เห็นคนมือขาดีๆ แต่ว่าจิตใจเขาไม่ได้ดีตาม เราก็เลยเลือกเขา
ญาติเล่าให้ฟังคือญาติป้าบอกว่างานแต่งงานอะโหดคือบ้านฝ่ายม้าเขาก็ไม่ยอมรับป้าไง
คุณย่า อืม
คือญาติฝ่ายม้าเขาแต่งงานแต่งชุดดำทั้งบ้านเลย
อืม
คือมันก็เหมือนญาติสองฝั่งก็จะตีกัน
เออ
พอจะตีกันแล้วคือป้าเขาก็พูดบอกว่า คือให้หยุดอย่าตีกันเขาบอกว่าเขาจะดูแลม้าให้ดีที่สุด
อืม
คือวันนี้เขาไม่มีอะไรแต่ถ้าวันนี้มีอะไร ทุกทรัพย์สินทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะเป็นชื่อม้าทั้งหมด
อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่ะคุณชานสวัสดีครับ
หวัดดีครับ
ผมขอสักแก้วหนึ่งเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เริ่มทำงานหาเงินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ผมจำได้ว่าตั้งแต่16 ปี เลิกเรียนมาหางานทำดีกว่า ไปเห็นห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่ว่า เห็นในทีวีลงเลย เดินตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิดไม่รู้ทำอะไร เอาตอนตรงนี้หรอวะปืนฟรีด้วยก็เลยฟุตบาทครับฟุตบาทหน้าห้าง
นอนที่ไหน
แต่ผมไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งพี่ ซื้อหวยกันหนูไหมก๊อกก๊อกก๊อกพอเปิดตู้หน่อยฮะหิ้วถุงพลาสติกเฮ้ยมันตังนี่วะ พี่ถูกหวยรู้ไหม เฮ้ยจริงเหรอ800,000ครับ
800,000 บาท
อ่ะคนละครึ่งเฮ้ยไม่เอาหนูไม่เอาถ้าพี่คิดจะจีบหนูชอบหนูจริงๆเนี่ยหนูไม่เอาหรอกพี่พี่มีเงินเป็นล้านหนึ่งหนูก็ไม่เอาไม่มีใครหรอกค่ะอยากจะได้แฟนขับวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ แบบผมมีปฏิทินในห้องว่ามีรูปโอเปร่าเฮาส์ออสเตรเลียทำไมเราไม่เอาเงินตรงนี้ไปสร้างหรือซื้ออนาคตให้ตนเองบ้าง ผมก็เปิดเลยครับซ้อมเลยดิกชันนารีของผมมาคำว่าล้างจานเนี่ย แปลว่าอะไรเอา looking for chicken hand job โอ้โหนั่นแหละหัวเราะทั้งร้านเลยผมไม่รู้ว่าเขารับผมเนี่ยเพราะฮาหรือเปล่านะ หรือว่าอะไรด้วยแต่รู้สึกว่าผมได้ตำแหน่งนั้นเข้าไปเลย วันหนึ่งเจ้าของร้านเนี่ยครับลืมกุญแจไว้ที่ร้านก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตูด้วยมานี่เลยเขาบอกเอากาแฟแก้วน้ำมานี่ ปึ๊บ วันจันทร์มีเรื่องต้องคุยกันนะ พอมาถึงปุ๊บเขาบอกไปเรียกบาริสต้าคนนั้นมาด้วยเขาชื่อทิมเนาะทิมเธอสอนคนคนนี้ให้ชงกาแฟได้ไหมเขายังไม่รอทิมตอบเลยถ้าสอนไม่ได้เธอลาออกไปแล้วเธอด้วยเรียนกาแฟกับทิมนะถ้าเธอไม่เรียนเธอก็ลาออกเหมือนกัน โอ้ยทิมมองหน้าผมอย่างเงี้ย
ทำอาหารเก่งขนาดนี้ฝันอยากเป็นเชฟตั้งแต่เด็กป่ะครับ
ความใฝ่ฝันผมก็คืออยากไปต่อยมวยครับ
เอาแล้วไม่เป็นนักมวย
มันไปไม่ถึงแต่จริงๆใจรักใจชอบทางโน้น พอขึ้นเวทีโดนหมัดเขาบึ้มมาทีหนึ่งโหแบบก็ล้มลง เฮ้ยเงิน500กูถ้ากูแพ้แล้วก็ตายแน่ๆเลย เข้ามาอยู่กรุงเทพก็ได้มาทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นผมเห็นเขายุ่งปลาที่ยังไม่ตายแต่ผมก็เลยเอามาแล่ อาจารย์ชาวญี่ปุ่นมาเห็นผมด่าผมเลยทาโกะอะโฮอะโฮก็ไอ้บ้าอะไรเงี้ย จนมีอยู่วันหนึ่งเขาให้ผมปั้นข้าวให้แขกกิน เซนเซ่อาจารย์ชาวญี่ปุ่นจับตะเกียบมาเลยจี้บี้ปิ๊บปิ๊บปิ๊บตะเกียบตีหัวผมอ่ะ โหย
อาย
อายครับน้ำตานี่ไหล ผมมองว่าผมจะต้องวันหนึ่งต้องเป็นเชฟที่เก่งให้ได้ ครับ
เชฟรู้ไหมว่าเชฟกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเชฟกำลังจะทำให้ผมทานอาหารญี่ปุ่นไม่อร่อยอีกเลยนะเนี่ย
เพราะ
ว่ามันที่เชฟทำให้ผมทานมันอร่อยมากไงเพราะผมไม่ทานมันจะไม่อร่อยแล้วไง
พี่อ๋อถ่ายภาพนิ่ง แต่มันมีชีวิต ผมเป็นช่างภาพไทยคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เดินคู่กับไทเกอร์วูดได้ นั่นไงครูสุราง นี่สอนผมเรียนอยู่ป .4 สอนภาษาอังกฤษตีผมหน้าดูเลย
บ้าตีอะไรเล่าตีเพราะรักเว้ย
ถ้าไม่มีครูผมอาจจะเป็นคนเลวไปแล้วก็ได้
พูดแล้วน้ำตาจะไหลว่ะ
ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
ตอนสมัยเด็กๆแล้วลำบากมากบางทีไม่มีตังค์ซื้อข้าวทานด้วย แล้วทำไง
กินน้ำก๊อก
กินน้ำก๊อก
สมัยเด็กๆมันก็อายเพื่อนด้วยนะเฮ้ยอ๋อมึงกินข้าวยังเนี่ยกูกินแล้วเฮ้ยกูรู้มึงยังไม่ได้กินมึงโกหกกู แบบ เราก็ไม่จะพูดว่าไง เราเล่นกีฬาพันโลงรับหน้าที่ถ่ายภาพ
ครับ
เขาอัดรูปมาเฮ้ย รูปกูอยู่ในกระดาษได้ไงเนี่ยไปนี่เลย
ไปไหนครับ
ร้านล้างอัดรูปแล้วก็ไปยืนดูในตู้รูปมันไปอยู่ในนี้ได้ยังไงอยากรู้เหรอเราอะครับมันต้องใส่ไอ้นี่ก่อนเขาเรียกว่าฟิล์มใส่ไปในนี้เสร็จถ่ายเสร็จต้องไปล้างฟิล์มเสร็จต้องไปอัดลงกระดาษอีกจากนั้นก็มีความรู้สึกเริ่ม
ครับ
อยากจะถ่ายรูป อาชีพอะไรก็ตามอย่าทำเพราะหน้าที่ให้ทำด้วยชีวิตและจิตใจให้ทำด้วยจิตวิญญาณสิ่งเหล่านั้นหรือที่เรียกว่าผลงาน
ครับ
มันจะเป็นตัวสร้างคุณให้คนอื่นเขาได้เห็นแล้วบอกว่าคุณน่ะ ใช่
นอกจากการทำเพื่อตัวเองแล้วยังมีแขกรับเชิญหลายท่านที่มีอุดมการณ์ยึดมั่นกับการทำบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นครับ นี่หมอจะพาผมไปไหนครับเนี่ย
จะพาฝ่าทุ่งหญ้ามุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ ถ้าเกิดเรากำลังนั่งคุยอยู่เนี่ยถ้าเรานั่งคุยมีกวางตัวหนึ่งวิ่งผ่านมา
ครับ
แล้วมีฝูงหมาในวิ่งไล่ล่ามา กวางวิ่งมาหาเราหน้าที่พี่คืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
พี่จะแอบกระซิบบอกหมาในว่ากวางมันหนีไปทางเนี้ยรีบไปกินเลย
จริงๆหมอล็อตเข้ามาทำงานเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้ยังไง
คือตอนแรกพี่ก็เรียนสัตวแพทย์แต่ทำไมถึงมาทำแบบนี้ เพราะสิ่งที่เราทำแบบนี้ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยสังคมมันได้ประโยชน์ไงบัณฑิตคนหนึ่งเวลาจบมาเนี่ยเขาจะมองว่าเขาจะได้อะไรจากสังคมบ้างจากการเรียนหมอของเขาแต่ในขณะเดียวกันสังคมก็คาดหวังเหมือนกัน ว่าสังคมจะได้อะไรจากบัณฑิตคนหนึ่งที่จบมาเนี่ยเขาจะตอบแทนอะไรกับสังคมบ้างเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ย อาจจะไม่ต้องเป็นในสิ่งที่ตัวเองรักหรือที่ตัวเองชอบ แต่คุณอาจจะต้องเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วสังคมได้ประโยชน์ สิ่งต่างๆมันเริ่มขัดเกลาเราว่าถ้าสังคมดีตัวเราก็ดี ถ้าสังคมแย่ตัวเราก็แย่
สิ่งสำคัญที่สุดของคนสองคนที่อยู่ด้วยกันคือความรู้สึกเสียใจเวลาที่คนหนึ่งเสียใจถ้าไม่มีความรู้สึกนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้เราไม่รู้ว่านี่เรียกว่าความรักหรือเปล่า
พูดแล้วผมอินเลย
ถามเรื่องเทียนหน่อยครับ
ได้เลย
ทำไมมันถึงมีหลายสีจังครับ
ก็คือบางคนจะไหว้ตามวันเกิดของแต่ละองค์หรือว่าไหว้เทพแต่ละองค์ไม่เหมือนกันฮะ
เบื่อไหมเวลาเข้าไปเที่ยวแล้วเขาก็แบบแวะถามอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เบื่อนะสนุกดี
สนุกดีอ่ะ
ถ้าถามกันถ้าเปรียบเทียบชีวิตคู่กับการเดินทางอ่ะมันไม่ได้ไม่คิดว่ามันคือการเดินไปสู่จุดหมายด้วยกันแต่คิดว่าเราควรจะ happy กับระหว่างที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้เพราะพรุ่งนี้ฝนตกแดดออกภูเขาถล่มรถชน
อาจจะอยากไปกับใครบางคนแล้ว
หรือเขาอาจจะอยากไปกับใครคนอื่นที่ไม่ใช่เราแล้วก็ได้ไง
ร้องไห้ไหม
ก็ร้องไห้ไงแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำได้ก็คือว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยต้อง happy ด้วยกันที่สุดไงนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่เราอาจจะพอเรียกได้ว่าเราเป็นเจ้าของมันอยู่อะนอกนั้นเราไม่ใช่เจ้าของเลย
เราเป็นเจ้าของณช่วงเวลาณตอนนี้
นั่นเป็นช่วงเวลาเดียวที่เรา
now
เราพอจะทำอะไรบางอย่างได้
ตบไหล ไม่ได้ไปไหน
จะเห็นได้ว่าการมีอุดมการณ์นั้น สามารถสร้างคุณค่าให้เกิดความภาคภูมิใจกับตัวเราได้เยอะเลยนะครับยังมีอีกหลายมุมมองที่น่าสนใจ ห้ามพลาดช่วงหน้าครับ